ญาติโยมก็ต้องตั้งใจฟัง หลังจากการทำวัดเย็น มื้อนี้ก็มา ทบทวนอารมณ์หรือมาแนะแนววิธีปฏิบัติให้แก่พวกเรา ในขณะนี้ก็ 5:45 น.วันนี้เป็นวัน อังคารที่19พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นวันที่20ไล่เข้ามา วันเดือนปีมันกินคน เราไม่เห็นว่าวันเดือนปีกินเรา ไปเห็นแต่ตายทีเดียวเนี่ยยังไปเห็นได้ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องมาทบทวนกัน การปฏิบัติธรรมะต้องปฏิบัติจริง ไม่ใช่จะมาปฏิบัติเพื่อเล่นเพื่อคุยกันมันไม่ได้ผล ได้ผลแต่มันได้ผลน้อย บัดนี้เมื่อเราปฏิบัติจริงๆมันก็ผลออกมาจริงๆหลวงพ่อเคยพูดให้ฟัง บ่อยๆเพราะเนี่ยพ่อชอบพูดของจริง ที่ตัวเองได้เคยศึกษาและปฏิบัติมาศึกษาปฏิบัติมาอย่างไรก็ต้องนำมาเล่าให้เพื่อน พระสงฆ์และญาติโยมฟังว่าสิ่งนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาตัวเองได้ก็เลยนำมาเล่าให้ฟัง การทำจังหวะ การทำความรู้สึกตัว มันทำให้เราเกิดปัญญา ปัญญาไม่ใช่เป็นปัญญานึกคิดอันนี้ เป็นปัญญาเกิดขึ้นมาจากกฎของธรรมชาติมันจริงๆเรียกว่าปัญญาญาณของวิปัสสนา ภาวนา ภาวนาก็แปลว่าทำให้มาก ทำมากๆไม่ท้อถอย ไม่อ่อนแอ ทำมากไม่ท้อถอยไม่อ่อนแอมันก็เป็นการก้าวหน้า แล้วก้าวหน้าขึ้นไปทีแรกเราไม่เคยรู้เรื่องรูปเรื่องนามนี่ไม่เคยรู้รู้แต่ตำรับตำราเรียนมาแล้วจดจำเอาไว้ รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยง วิญญาณอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รู้ แต่เมื่อมาปฏิบัติแล้วมันก็รู้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันมันรู้สำหรับตัวเองการเคลื่อนการไหวนี่เป็นรูปรูปกับนามมันติดกันอยู่ที่ตรงนี้ถ้าแยกออกจากกันเมื่อใดก็เท่ากับท่อนไม้ท่อนฟืน เหมือนกับคนตายนั่นแหละคนตายได้เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนนะ เหน่งไม่ได้ตีงไม่ได้อยู่ รูปกับนามแยกออกจากกันไปแล้วตายแล้วอย่างนี้ รูปธรรมนามธรรมบัดเนี่ย เมื่อมีจิตวิญญาณอยู่ทำนาทำสวน ซื้อขาย ทุกอย่างทำได้รูปอันนี้ทำ นามอันนี้ก็ต้องทำรูปโลกนามโลก ไม่เฉพาะตั้งแต่คนนะเป็นโลกสัตว์ก็เป็นต้นไม้ก็เป็นเนี่ยเราต้องมองไปไกลๆจังว่าการให้รู้จักสมมุตินี่นะ ต้นไม้ก็เรียกว่าภาคจับต้นนั้นต้นนี้ภาคอันนั้นภาคอันนี้จับเขาแล้วต้นไม้ก็ตายไปเนี่ยอันนั้นต้นไม้ก็เป็นโรค สัตว์ก็ตายเป็นโรคเช่นเดียวกันคนก็ตายเป็นโรคเช่นเดียวกัน อันนี้เขาเรียกโรคเนื้อหนัง โรคทางจิตใจแบบนี้จิตใจดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจเนี่ยโกรธเกลียดเนี่ยอันนี้โรคทางวิญญาณอันนี้ เมื่อรู้จักอันนี้ก่อนมันเป็นทุกข์ นั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้นี่ทบทวนความรู้เพื่อเราจะไม่หลงไม่ลืม นั่งนิ่งๆไม่ได้ มันเป็นทุกข์เคลื่อนไหวอยู่อย่างนั้นแหละแต่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเพราะเราไม่มีความสงบนั่นเองเนี่ย นี่จะว่านั่งดูความสงบ ความไม่สงบก็ต้องเห็นต้องรู้ เรานั่งนิ่งๆมันไม่ได้นี่ มันต้องเคลื่อนโอ้นี่ความไม่สงบมีแล้วอัน บัดนี้จิตใจแบบเนี้ย จิตใจมันคิดปล่อยไปเลย มันคิดปล่อยไปเลยเนี่ยมันก็สบายใจ เราไปบังคับไม่ให้มันคิดมันไม่ได้อีกแล้วนี่มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นความสงบจึงมีอยู่มาก เมื่อรู้จักทุกขังอนิจจังอนัตตาดีแล้วก็รู้จักสมมุติอย่างที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ สมมุติจึงมีมาก สมมุติทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรู้ให้ครบให้จบให้ถ้วน เราจึงจะไม่มีทุกข์กับสิ่งที่สมมุติขึ้นในโลกนี้เนี่ยมัน เมื่อรู้สมมุติแล้วก็รู้จักศาสนา รู้จักพุทธศาสนาศาสนากับพุทธศาสนาไม่ใช่อันเดียวกันนะ ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ หรือศาสนาแปลว่าที่พึ่งเนี่ย ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอันใดก็นำเรื่องนั้นมาสอน คนพึ่งผีแบบนี้เขาก็สอนให้เราพึ่งผี คนใดเคยพึ่งฤกษ์งามยามดีเขาก็สอนให้เราพึ่งฤกษ์งามยามดีตามเขา เป็นอย่างนั้นคนใดพึ่งเทวดาก็สอนให้เราพึ่งเทวดา เสียเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามหนึ่งอันนั้นเดียวศาสนาแปลว่าที่พึ่งอย่างนั้น พุทธศาสนาบัดเนี่ยแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงรู้ แล้วก็ไม่งอนแง่นของใครรู้ธรรมเห็นธรรม เราอยู่ด้วยธรรม ไปด้วยธรรมมาด้วยธรรมเราไม่ต้องอาศัยผีแล้วบัดนี้ ไม่ต้องอาศัยฤกษ์งามยามดีใครจะมาทำดีให้เราไม่ได้ มีแต่ธรรมะเท่านั้นธรรมะจึงชนะอธรรมนี่เพิ่นสอนอธรรมนั่นคือความไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นพวกเรามาเจริญวิปัสสนาภาวนาที่ทับมิ่งขวัญตั้งแต่วันที่15 16 17 18 19ผ่านมาแล้ว4วันแล้วเนี่ยยังเหลืออยู่ไม่กี่วัน10วันเท่านั้นเอง แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่20เย็นนี้เมื่อหลวงพ่ออบรมแล้วพวกเราก็ต้องเอาจริงเอาจังอย่าท้อแท้อย่าอ่อนแอ ทำให้มันรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เรานั่งสร้างจังหวะมันก็สงบ พอดีมันคิดขึ้นมาปุ๊บเราเห็นปั๊บเนี่ยความไม่สงบขึ้นมาอันตัวนั่งอยู่นี่อันตัวนี้พัฒนาไม่ได้ตัวนี้พัฒนาไม่ได้ตัวเคลื่อนตัวไหวนี่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติหน้าที่ของมัน ตัวที่มันคิดนั่นเราพัฒนาได้ตัวนั้น ตัวนี้เราเคยเห็นไหมมันเกิดขึ้นมาแล้วแบบ ใหญ่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเป็นนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อบ้านแม่เรือนตายเน่าเข้าโลงเนี่ยพัฒนาไม่ได้อัน ตัวคิด ดีใจเสียใจพัฒนาได้ ดีใจทำไมทุกข์แล้วเนี่ย คิดขึ้นมาอ้าวเสียใจอ้าวเสียใจไปทำไมทุกข์แล้วเราจะเห็น ความทุกข์ตัวนั้นพัฒนาได้ตัว เพื่อพัฒนาได้บางส่วนบางส่วนพัฒนาไม่ได้ อันนี้รู้จักพุทธศาสนา พุทธะจึงแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรม อันนี้คือว่าเราเข้าใกล้กับพระพุทธเจ้า แต่ถึงไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็เข้าใกล้กับพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย บาปก็คือมืดนั่นเอง ไม่รู้ทิศใต้ทิศเหนืออะไรไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วเอาเลยบาปจึงคือมืด บาปคือโง่ บาปคือที่หนักอกหนักใจนั่นแหละ พูดง่ายๆก็หนักใจเราเคยพูดกันหนักอกหนักใจ นี่เป็นหนักมันทำไมสิ่งนั้นแต่ก็เพราะเราไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นที่หลวงพ่อมาทบทวนอารมณ์และความรู้ให้พวกเรามาปฏิบัติเนี่ยบางคนก็ปฏิบัติมานานแล้ว2 ปี 3 ปีมันไม่เห็นรู้อะไรมันจะรู้อะไร เราคิดออกนอกตัวเราไปคิดว่าจะได้อันนั้นคิดว่าจะรู้อันนี้มันลืมตัวไปมันก็เลยไม่รู้บัดนี้เราปล่อยอารมณ์ทั้งหมดเลย กลับเข้ามารู้อยู่การเคลื่อนไหวตัวเรานี่เอง บุญ ก็เลยมีขึ้นมา เราเทศปัญญาปรมีกันเพิ่นแปลกันมากแต่หลวงพ่อไปปฏิบัติแล้วไม่ยาก ปัญญาปรมี สัมปันโนอิติปิโสภควาเพิ่นว่าปัญญาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเพิ่นเทศกันปัญญายุเปโตสุขโตวิตละโคภาเสยะเสโกทะสัญญาณทาโลโยโลกนะโถหิตถัง วักกินเตนะปะปังสุขตังศีลสานามามิเพิ่นว่าแต่ว่า อันนั้นมันยาวปัญญาก็แปลว่ามีและปาละเดียวพร้อมที่จะให้เราเกิดปัญญาขึ้นมาได้เอาใกล้ๆมีทุกคนปัญญาอันนี้ เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้หรือตรัสเอาไว้สัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตเนี่ยคือกันกับพระพุทธเจ้า สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคตบ่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าสาวกพุทธะอันนี้ บัดนี้ท่านตัดไว้ข้อที่4เนี่ยว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น และจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีดังเราตถาคตนี้นี่เพิ่นสอนต้องรู้เห็นเป็นมีเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า ถ้าทำจริงต้องเป็นคนจริงก็ต้องรู้จริงเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าไม่ผิดกันเลย พุทธานุพุทธังสามารถศีลทิฏฐิงเราสวดกัน ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีศีลและทิฏฐิเสมอกันมีศีลเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า มีความเห็นเดียวทิฏฐิเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าเห็นอะไรก็เห็นตัวเรานี่เอง เมื่อเห็นตัวเราครบจบถ้วนแล้วก็ไม่ต้องสงสัยอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น เพราะเราทำอะไรต้องมีพื้นฐาน จะปลูกบ้านแปลงเรือนก็ต้องมีพื้นมีฐาน พื้นฐานดีลงหลักเข็มดีปลูกบ้านก็ไม่ทรุด เนี่ยถ้าหากพื้นฐานไม่ดีปลูกบ้านก็ทรุดเดี๋ยวก็เสาผุเสาล่มลงไปเอียงข้างนั้นเอียงข้างนี้เนี่ยคนว่าจึงว่าให้รู้หลักฐานไว้รูปนามเนี่ยต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ หลวงพ่อต้องรู้อย่างนั้น อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น เมื่อมันมีอารมณ์เอาไว้ไม่ไหวก็กลับคืนมาทบทวนอารมณ์นี้เรียกว่าทบทวนอารมณ์ อารมณ์อันนี้เพียงดีใจ แต่ยังมืดตื้ออยู่ในใจใจยังหนักอยู่ บัดนี้ก็เร่งความเพียรเข้าทำความเพียรเข้าไม่พูดไม่คุย ความรู้ต่างๆมันจะค่อยลดน้อยไปลดน้อยไป เห็นรู้เข้าใจสัมผัสแนบแน่นคือวัตถุ อย่างที่หลวงพ่อพูดวัตถุหมายถึงดินฟ้าอากาศเป็นวัตถุ ต้นไม้ภูเขาเป็นวัตถุ เสื้อผ้าไร่นารั้วสวนเป็นวัตถุเงินทองเป็นวัตถุเนื้อหนังเราก็เป็นวัตถุบัดนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น จิตใจก็เป็นวัตถุเนี่ย วัตถุจะมีมากเหมือนกัน สิ่งที่จับถูกด้วยมือก็เป็นวัตถุ สิ่งที่จับไม่ถูกด้วยมือมองไม่เห็นด้วยตาแต่ใจมันรู้ ก็เป็นวัตถุเช่นเดียวกัน ปรมัตถ์กำลังเราสัมผัสอยู่เนี่ยสัมผัสอย่างเดียวพอจับนาฬิกาเนี่ยเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์คือเรากำลังเห็นกำลังรู้กำลังเข้าใจกำลังสัมผัสแนบแน่นอยู่กับวัตถุนั่นเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์แปลว่าของจริงๆ ถึงจะรู้ก็มีอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ก็มีอยู่อย่างนั้น อย่างว่าธรรมะที่ทำให้พระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้ามีมาก่อนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแรกค้นพบในประเทศอินเดีย คนในอินเดียยุคนั้นดูจะมีทุกข์มาก มีทุกข์มาก แล้วก็ตั้งคนตั้งหาเป็นกรรมฐาน โอดมากเป็นพระธุดงค์พระกรรมฐานในประเทศอินเดีย เพราะคนแสวงหามรรคผลนิพพานมันมีความทุกข์มากเหมือนกับบ้านเราทุกวันนี้แหละมีความทุกข์หน้าบ้านเรา อันนี้ก็มีความทุกข์มากเช่นเดียวกันผู้ใดแสวงหาธรรมะมาเป็นเพื่อนมาเป็นคู่ชีวิตเราได้ก็มีความสบายขึ้นมาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพวกเรามาที่นี่ก็ต้องมาแสวงหาธรรมะแสวงหาของจริง เมื่อแสวงหาของจริงก็ต้องได้ของจริงอย่างที่หลวงพ่อพูดให้แล้วเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็จริง บัดนี้เมื่อเราเห็นเรารู้เราสัมผัสแนบแน่นกับสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็เห็น โมหะก็ได้โลภะก็ได้โทสะก็ได้ โมหะโทสะโลภะนี้เป็นรากเหง้าของบาป เป็นรากเหง้าของการทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว ท่านว่าเป็นรากเหง้าของอกุศล เนี่ยเราต้องเห็นต้องรู้เข้าใจอย่างนี้คือคำพูดมันมากแต่ความจริงเห็นได้น้อยก็ดี ไม่ต้องพูดมาก เมื่อเห็นอันนี้แล้วเวทนาเสวยอารมณ์คือไม่ทุกข์ เสวยอารมณ์บ่ทุกข์ให้ว่าได้ไป เวทนาสัญญา จำได้หมายรู้ สิ่งที่เห็นที่เข้าใจในสัญญาสังขารปรุงไปในทางที่ถูกต้อง วิญญาณแปลว่ารู้เนี่ยวิญญาณไม่ใช่ว่าตายแล้วไปเข้าท้องคนนั้นไปเข้าท้องคนนี้กลับมาทักทอลูกหลาน เขาเอากองบุญถามเอากองบวชกองหดอะไรเราเข้าใจไปไหมอันนั้นเข้าใจไม่ตรง มันมีมาก่อนเรื่องนี้ มีมาก่อนแต่พระพุทธเจ้า ยังไม่ได้ตรัสรู้พ้น บัดนี้พระพุทธเจ้ารู้แล้วท่านก็เลยว่าวิญญาณแปลว่ารู้เนี่ย อันที่เรารู้เนี่ยรู้จักเนี่ยวิญญาณ เรียกว่าความรู้สึกก็เอิ้นวิญญาณก็เอิ้น เอิ้นเนี่ยก็คงจะรู้จักเรียกบ้านหลวงพ่อเดียวเอิ้นวิญญาณก็เอิ้นวิญญาณก็เรียกเรียกกับเอิ้นเช่นเดียวกัน มันเป็นสมมุติพูดตามสำนวนสำเนียงแต่ละบ้านละบ้านไม่เหมือนกันเป็นยังไง ดังนั้นให้รู้จักวิญญาณแปลว่ารู้ วิญญาณแปลว่าเข้าไปรู้ เรียกว่าตาใจตาปัญญาเรียกว่าญาณ โอ้มันมาก ญาณก็แปลว่าขนส่งหรือญาณแปลว่าเข้าไปรู้ญาณเป็นพาหนะมันหลายเรื่อง อันนี้แหละเราเข้าไปหาพระพุทธเจ้าได้จริงๆตัวนี้เบาขึ้นมาแล้วตัวนี้ เมื่อใครยังไม่เบาเพียงแต่รู้จำ เมื่อใครเบาอกเบาใจเวลาเราเข้าไปรู้เบาว่าง สว่างใจแจ้งสว่างแต่ไม่ใช่สว่างคืออย่างกลางวันนี้มันสว่างใจใจมันสว่างขึ้นมาอันนั้นแหละ เราเป็นพระเราจะรู้เองโอ้ หัวเป็นพระมันเป็นอย่างนี้ผู้หญิงก็เป็นพระได้ ผู้ชายก็เป็นพระได้เด็กก็เป็นพระได้คนเฒ่าคนแก่ก็เป็นพระได้พระอันนี้เราเป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์บัญญัติมันอัฏฐบัญญัติได้แก่มรรคแปดสี่คู่แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระพุทธภาคเจ้า อาหุนายโยเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโยเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจะได้ต้อนรับเป็นไร แต่เราไม่เข้าใจสูตรได้แต่เราไม่ทำให้มันเป็น บัดนี้เรามาอบรมอบรมแปลว่าซีแนะ อบรมแล้วซีแนะความถูกต้องและความพลาดผิด ความถูกต้องคือรู้ของจริงความพลาดผิดแล้ว เรียกว่าเป็นพิษเป็นกิเลสเป็นวิปัสสนู เป็นจินตญาณเป็นวิปลาสไปอย่างนั้นแหละ มันมีหลายเรื่องแต่ความจริงเมื่อรู้เท่าทันเหตุการณ์แล้วก็เรื่องเดียวสั้นๆเรื่องเดียวสั้นๆ แต่มันก็ไม่สั้น ตอนที่แรกมันจะเป็นวิปัสสนูวิปัสสนูก็มันเป็นไปคิดโน้นคิดนี้คิดดีใจมาก ตอนนี้เป็นปีติปีติตำราก็ว่าดี ปีติความอิ่มใจปีติความพอใจปีติความยินดีโอ้หลายเรื่อง ปีติจึงเป็นอุปสรรค ต่อการขัดแย้งการเดินทางของเราไปสู่มรรคเบื้องสูง ปีติจึงมันติดอยู่นั่นคือมันดีใจภูมิใจไม่ต้องดีใจ ไม่ต้องภูมิใจมันคิดแล้วทำความรู้สึกความรู้สึกนั้นจะ วางความคิดนั้นออกมาเลย ทุกต้องกำหนดรู้ สมุทัยต้องละ มรรคต้องเจริญนิโรธทำให้แจ้งเนี่ยมันจะคอยรู้ไปรู้ไปรู้ไปจะแจ้งไปทุกตัวเคลื่อนตัวไหวตัวที่เป็นตัวทุกเปลือกนอก ไม่ใช่ทุกเปลือกในเมื่อทุกตัวนี้เราทำได้กำมือเป็นทุกเราก็กำได้ แต่มันรู้สึกตัวคิดตัวนั้นน่ะ ตัวสมุทัยก็เป็นตัวทุกข์ แต่ไม่อยากให้มันคิดห้ามมันไม่ได้ เมื่อห้ามมันไม่ให้มันคิดมันยิ่งทำพิษให้เราอยู่ให้มันคิดปล่อยไป ทำความรู้สึกตัวนี้มันคิดปล่อยไปเนี่ยปล่อยปะละวางได้ ปล่อยมันไป มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้ในบัดนี้ คนโดยมากไม่อยากให้มันคิดมันจะรู้ทำไม ไม่อยากให้มันคิดมันก็ไม่รู้เลยให้มันคิดอันนี้ มันยิ่งคิดเรายิ่งรู้ หลวงพ่อเคยอุปมาและเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกับนักมวย นักมวยเนี่ยเมื่อไปเห็นคู่ต่อสู้แล้วจะผู้เล็กผู้น้อยหรือจะมีน้ำหนักหรือเบาก็เราใหญ่ก็เรา สูงก็เราไม่ต้องพูดเลย ว่าแต่ขอให้มีคู่ต่อสู้ขึ้นในเวทีสู้โลกทันทีเนี่ยแปลว่านักมวยคนนี้จะเป็นคนที่นักสู้ ซกเก่งเพราะว่าใครมาก็สู้เลยน้อยก็สู้ใหญ่ก็สู้เสมอเราก็สู้ ซกบ่อยๆมันก็ชำนาญในการซก อันนี้ก็เหมือนกัน มันยิ่งคิดเราก็ให้มันคิดขึ้นมาเรามาทำความรู้มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้ รู้กลไกของความคิด ไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้เราจะให้มันคิด เราไม่อยากให้มันคิดอยากให้มันสงบก็ไปกดทับมันไว้ครับว่า สมถกรรมฐานเหมือนกับหินไปทับหญ้า เอาหญ้าเอาหินออกแล้วหญ้ามันงอกขึ้นดีกว่าเดิม อันตัวไม่อยากให้มันคิดน่ะในคราวที่เป็นนั่งสงบเลยบาดออกไปสู้อารมณ์ภายนอกสู้ไม่ได้เลย ดีใจเสียใจเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีบางทีถึงกับร้องก็มีนะ คนมาพูดให้เรามันร้องก็มีเนี่ยมันไม่พอใจ เนี่ยมันทุกข์ขนาดนั้นยังว่าเราไม่รู้จักบัดนี้ปล่อยมันไป มันคิดปล่อยมันไปเราจะรู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้ รู้จักเอาชนะมันได้ อันนี้เรียกว่ามักเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์อ้าว บัดนี้ก็จะมาว่าตอนดับทุกข์ให้ฟังตัวสุดท้าย คือว่าข้อต้นก็มาว่าตัวสุดท้ายให้ฟังตัวสุดท้ายเนี่ย ให้ระวังให้ดี หลวงพ่อพูดให้ฟังทุกวันนะแต่บางทีก็พูดแจ่มใส บางทีก็พูดรวบๆไปเพื่อให้เราไปคิดคนมีปัญญา บางคนก็รู้แล้วก็มีที่นี่บางคนยังไม่รู้ก็มีไปอย่าง ตัวสุดท้ายนี่หลวงพ่อเคยพูดให้ฟัง เอาเสือกผูกไว้ข้างนี้ ผูกไว้ข้างนี้ตัดตรงกลางไปเลย เสือกมันตึงดึงเข้ามาหากันไม่ถึงนี่ดึงเข้ามาจุกกันมันไม่ถึงทีแรกเอาตากผ้าก็ได้เอาหยังไปพาดก็ได้ทั้งหมดเลย พอได้ตัดขาดพูดได้เอาผ้าไปพาดไม่ได้เลยมันขาดแล้ว แก้ต้นนี้มาต่อตรงกลาง ไม่ถึงหลักนี้แล้วบัดนี้ แก้ตรงกลางมาพวกนี้ไม่ถึงตรงกลางแล้วแก้ต้นนั้นมาถึงมันไม่ถึงแล้ว นี่ตัวนี้ สมมุติเข้ามาบัดนี้มีดบาดเราปุ๊บเนี่ย เลือดต้องมาออกปากบาดทั้งหมด แต่ก่อนนะบัดนี้พอดีปุ๊บเข้าไปเลือดต้องจะแล่นคืนเข้ามาสู้ที่เดิมมัน ทางพุทธก็จะแล่นออกไปทางมัน มันเป็นอย่างไร ทุกคนต้องเป็นจริงๆถ้าทำให้ถูกต้องอันนี้แหละตัวสุดท้ายเมื่อตัวนี้ขาดหยุดแล้วเนี่ยเขาว่าขันธ์ห้าปรุงกันแต่งกันไม่ได้อายตนะก็ตาม ขันธ์ห้าก็ตามปฏิจจสมุปบาทก็ตาม มันไม่เป็นวงจร มันไม่เป็นวงจรมันขาดออกจากกันอย่างมันเป็นอย่างไร แต่ว่าเราอยากเอาไปใส่ได้ก็แค่เท่านั้นเอาไปใส่หลักใหม่เอาไปให้หลักใหม่ได้ แต่เราไม่ต้องเอามาใส่แบบนี้ต้องไปใส่แบบอื่นได้ นี่แหละทุกคนจะประสบเรื่องนี้แน่นอนที่สุด เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสแล้วว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคต สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น และจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี่ เราก็ฟังให้มันเป็นนี่เป็นคำมั่นสัญญาเป็นคำรับรองของพระพุทธเจ้าจริงๆอันนี้แต่เราไม่ทำตามทำตามน้อยๆเนี่ยมันก็รู้น้อยที่ ดังนั้นเรามาที่นี่ต้องเป็นเข้าทีหนึ่ง โยนเข้าไปลงสีสีออกมาให้เป็นเข้าทีหนึ่งเนี่ยถ้าหากพวกเรามาที่นี่จำนวนคนเป็นร้อย ถ้าทุกคนทำได้แต่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ตาม เราออกไปเผยแพร่มีสมาชิกกี่คน เราได้สมาชิกคนหนึ่ง ก็แสดงว่าเราทำให้พุทธศาสนา ได้มาอีกหนึ่งคนหนึ่งถ้าจำนวน100คนได้คนละคนละคนก็ได้200คน ถ้าคนหนึ่งมีพรรคมีพวกมาก ทำได้3คน4คนก็มากขึ้นไป เราเคยได้ยิน ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้ฟังพุทธศาสนาในประเทศอินเดียเจริญขึ้นมากที่สุด มันว่า พระอะไรพระยศหรือพระอะไรมีเพื่อนมากมันไว้ พอดีได้พระยศแล้วพระยศสร้างไปหาคนนั้นสร้างไปหาคนนี้พรรคพวกมีมาก ทำให้พุทธศาสนาเจริญได้เร็ว อันนี้พวกเราก็ต้องเข้าใจกันดีๆการศึกษา การให้ทานการรักษาศีลนั้นดีแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ดีแต่มันแก้ปัญหาการขัดแย้งตัวเองไม่ได้เนี่ยเป็นไง ตัวสุดท้ายนี่แหละมันจะมีรสชาติ สิ่งที่บ่เคยรู้และสิ่งที่บ่เคยเห็น เราจะรู้เองเห็นเองเข้าใจเองเมื่อทำอันนี้ถูกต้องตัวนี้แหละไม่สงสัย ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเพราะเรารู้เราเห็นเราเข้าใจพระพุทธเจ้าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเราเคยพูดกัน เราเคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์จิตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมหรือต่ออารมณ์ ก็มีในคนทุกคนเนี่ยท่านว่าจิตของผู้ใดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจิตพระพุทธเจ้าคนเดียวเนี่ย มันมีเหมือนกันทุกคนพระพุทธเจ้าก็คือเราเราก็คือพระพุทธเจ้าผู้หญิงผู้ชายพระสงฆ์องค์เณร ถือศาสนาใดก็มีอย่างนั้น มีเหมือนกันหมดแต่ว่าเราไปติดสมมุติซะ ถือศาสนาคริสต์ปฏิบัติไม่ได้ เป็นญาติเป็นโยมปฏิบัติไม่ได้เนี่ย แม้ญาติโยมปฏิบัติธรรมะมีข้อสงสัยกันอยู่มากแต่หลวงพ่อเองก็สงสัยเช่นเดียวกันแต่ก่อนแต่หลวงพ่ออยากรู้ อยากเห็นอยากเข้าใจ มันอยากรู้อยากเห็นนอกตัวไป ถ้าหากเป็นฆราวาสญาติโยมท่านว่า ปฏิบัติธรรมะรู้ธรรมะเห็นธรรมะเข้าใจธรรมะซาบซึ้งในจิตใจแล้ว รีบบวชถ้าหากเป็นผู้หญิงก็รีบบวชเป็นแม่ขาวหรือเป็นภิกษุณี ผู้ชายก็รีบบวชเป็นพระสงฆ์ถ้าหากไม่บวชตายเลย เป็นฆราวาสญาติโยมรู้ธรรมะและไม่เกิน7 วันตาย อันนั้นไม่จริงหรอกโยม หลวงพ่อทดลองมาแล้ว2 ปีกว่าคุณหลวงพ่อเป็นโยมทดลองเมื่อใดมันจะตายไม่เห็นตายเลยแต่ตาย สิ่งที่ตายตายจริงๆแต่สิ่งไม่ตายมันไม่ตายรูปขันธ์อันนี้มันเป็นอีกอย่างนึง คนใครจะเกิน7 วันไปไม่มีเลย ทิศจันทร์คารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ตายภายใน7 วันนี้ทั้งนั้น รู้ธรรมะก็ตายภายใน7 วันนี้ ไม่รู้ธรรมะก็ตายภายใน7 วันนี้จริงๆอันนี้ตายจริงๆแต่ว่าตายเน่าเข้าลงเนี่ยไม่ก็อย่างนั้นจะความเปลี่ยนแปลงของจิตใจของคนเปลี่ยนแปลงได้อย่างที่เราไม่เคยมาที่นี่นะ แล้วมาเห็นโอ้ ท่านนั่งสงบได้แล้วก็นั่งสงบเนี่ยมันเปลี่ยนไปบัดนี้เห็นจิตใจมันโอ้จิตใจมันคิดแล้วโอ้จิตใจมันคิดนี่ไม่ห้ามมันเลยเนี่ยเราก็จำได้มันให้มันคิดไปมันคิดไปเราก็รู้มันอย่าไปเข้าไปในความคิด พอได้มาคิดปุ๊บออกมาทำความรู้สึกนี้มันจะตัดกันเลยครับสมุทัยต้องละมันต้องละได้จริงๆทดลองดูก็ได้ ถ้ามันคิดมากๆคิดไม่หยุดกับเนี่ยเจ็บนี้ปุ๊บวางเลย มันเป็นอย่างนั้นทดลองเอาเลยเนี่ยการศึกษาธรรมะอย่างลัดๆไม่ต้องไปคล้องแวะอยู่กับสิ่งใดๆทั้งหมด ที่หลวงพ่อได้มาให้ข้อคิด เป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจมาในวันนี้ตอนธรรมะแรงนี่ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี่อาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระอรหันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้เจริญรอยตามพระพุทธเจ้าทำให้พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้ามั่นคงถาวรต่อไป เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วหากพระธรรมวินัยของเรามีอยู่ หากมีผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยของเราตถาคตอยู่มรรคผลนิพพานก็จะไม่ว่างจากโลกนี้เนี่ย มรรคผลนิพพานคือไม่ว่างจากตัวเรานี้เอง หากภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอยู่โดยชอบ พระอรหันต์ก็จะไม่ว่างจากโลกนี้พระอรหันต์ไม่ต้องไปเห็นไกลเห็นจิตใจเรานึกเราคิดนี่เอง ไม่ต้องไปเห็นอะไรเห็นมันโกรธขึ้นมาต้องปุ๊บปั๊บเอาทันทีเลย เอาที่นี่เอาใกล้ๆนี่แหละเป็นการปฏิบัติธรรมะ ธรรมะอันนี้ปฏิบัติไปกับการกับงานได้ทุกอย่างทีเดียว ทำนาทำสวนซื้อขายได้ทางนั้นเพราะเห็นมันคิดปุ๊บรู้ทันทีมันจะโกรธขึ้นมาอ้าวมันเน่าเหม็นเปียกแสะไม่เอานี่เราก็เลือกคัดจัดหาอะไรเนี่ยว่าหน้าที่ของคนให้ทุกคนทุกคนจงประสบพบเห็นเอาในชีวิตนี้หรือเวลาอันใกล้นี้จงทุกทุกคน